เถียนตัน ผู้เรืองปัญญาแห่งอันผิง ใช้วัวเพลิงกอบกู้แคว้นฉี ในช่วงกลางยุคจ้านกัว แคว้นเยียนกับพันธมิตรอีก4แคว้น รวมกำลังโจมตีแคว้นฉี กองทัพฉีแตกกระจัดกระจาย เมือง70กว่าเมืองอยู่ในมือกองทัพเยียน รวมไปถึงเมืองหลินจือด้วย ฉีมิ่นหวังจอมเย่อหยิ่งถูกสังหาร แคว้นฉีอยู่ในสภาพที่เกือบจะล่มสลายอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามได้มีวีรบุรุษคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมากอบกู้แคว้นฉี ชายผู้นี้คือเถียนตัน เรามาเริ่มจากชาติกำเนิดของเถียนตันกันก่อนนะคะ เถียนตันผู้นี้เนี่ยเป็นชายที่มีสติปัญญาทั้งบุญแล้วก็บู๊ของแคว้นฉี ตัวเขาเป็นเชื้อพระวงศ์คนหนึ่ง แต่เขากลับได้รับหน้าที่เป็นแค่ผู้ช่วยขุนนางดูแลตลาดในเมืองหลินจือเท่านั้น เมื่อกองทัพเยียนตีเมืองหลินจือแตก เถียนตันและครอบครัวก็หลบหนีไปอยู่ที่เมืองอันผิง ระหว่างที่เดินทางมาถึงเมืองอันผิงนั้น เถียนตันได้สังเกตว่าเพลารถม้ายื่นออกมามากเกินไป ทำให้กินที่และล้อรถเสียหายง่ายจากการกระทบกับเพลาของรถคันอื่น เมื่อมาถึงเมืองอันผิง เถียนตันจึงสั่งให้คนใช้เลื่อยเพลารถที่ยื่นออกมาจากตรงกลางล้อทิ้งทั้งหมด แล้วถากบริเวณกระดุมเพลาให้เรียบเสมอกัน เพื่อนำแผ่นเหล็กมาหุ้มเพลาเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง เถียนตันสั่งให้ทำแบบนี้กับรถของตระกูลเถียนทั้งหมดเลยนะคะเมื่อชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาเห็นเข้าเนี่ยก็พากันหัวเราะว่าทำไปเพื่ออะไรเสียเวลาเปล่าๆ แต่เถียนตันก็ไม่ได้สนใจกับคำถากถางนั้น แต่หารู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำเช่นนั้นเนี่ยมีผลต่อไปในอนาคตนะคะ เพราะว่าเมื่อกองทัพเยียนยกมาตีเมืองอันผิงแตกเนี่ยราษฎรแคว้นฉีต่างหลบหนีขึ้นรถออกจากเมืองอย่างวุ่นวาย หากแต่ว่ารถที่ไม่ได้แก้เพลาต่างชนกันจนไปไม่ได้ทำให้ถูกทหารเยียนไล่ตามจับได้เกือบทั้งหมด ส่วนรถของตระกูลเถียนที่ถูกแก้โดยเถียนตันนั้น เพลาของรถที่แก้ใหม่ไม่ไปกระแทกกับเพลารถคันอื่น รถจึงสามารถวิ่งไปได้อย่างรวดเร็ว ตระกูลเถียนสามารถหลบหนีกองทัพเยียนไปได้อย่างง่ายดาย เถียนตันที่หลบหนีมาถึงเมืองจีม่อได้สำเร็จ ตัวเขาได้รับมอบหมายให้เป็นแม่ทัพรักษาเมือง ภารกิจที่เถียนตันได้รับช่างหนักหนานักนะคะ เพราะภายในเมืองมีทหารเพียงแค่ 5,000 คนเท่านั้นและเมืองที่เหลืออยู่ยกเว้นเมืองจีก็ตกอยู่ในมือของแคว้นเยียนหมดแล้วด้วย อย่างไรก็ตามราวกับฟ้าได้ช่วยเหลือเถียนตันทางอ้อมนะคะ เพราะสถานการณ์การเมืองในแคว้นเยียนนั้นได้แปลเปลี่ยนไป ระหว่างที่เย่อี้ล้อมเมืองทั้งสองของแคว้นฉีอยู่นั้นที่จีเฉิงเมืองหลวงของแคว้นเหยียนได้เกิดเรื่องขึ้น เนื่องจากฉีเชี่ยคนสนิทขององค์รัชทายาทแคว้นเหยียนต้องการได้อำนาจทางการทหารฉีเชี่ยจึงกล่าวกับองค์รัชทายาทว่าฉีหวางสวรรคตแล้วเมืองที่ยังตีไม่ได้ก็มีเพียงจีม่อกับเมืองจีเท่านั้น เย่อี้เป็นแม่ทัพยกไปตีแคว้นฉีตีได้เมือง70กว่าเมืองในเวลา6เดือน แม้กระทั่งเมืองหลวงหลินจือก็ยังตีแตก แล้วเพราะสาเหตุใดกันเล่าถึงตีเมืองเล็กๆสองเมืองนี้ไม่แตก ข้าพระองค์คิดว่าเย่อี้ไม่ยอมยึดเมืองทั้งสองก็เพราะต้องการจะแสดงความเมตตาให้ชาวเมืองฉีเห็นและให้ชาวเมืองฉียอมมอบใจให้เขาเพื่อสุดท้ายจะได้ตั้งตนเป็นฉีหวางเป็นแน่ องค์รัชทายาทรู้สึกเอะใจเช่นกันนะคะเขาจึงนำความไปทูลเยียนจาหวาง เมื่อได้รับฟังเช่นนั้นเยียนจาหวางกลับโกรธบุตรชายของตนเองอย่างหนัก เยียนจาหวางบริพาทว่า ความแค้นของแคว้นเยียนเราตกทอดมาถึงข้าถ้าไม่ใช่ท่านเย่อี้จะล้างแค้นได้กระนั้นหรือ ถ้าเขาต้องการเป็นฉีหวางจริงๆเพราะเหตุใดเล่าความดีความชอบของเขาจะไม่เหมาะสมกัน เจ้าอย่ามาพูดจาเลอะเทอะต่อหน้าข้า หลังจากนั้นเยียนจาหวางสั่งให้ทหารนำตัวองค์รัชทายาทไปเฆี่ยนตี20ทีและสั่งให้ขุนนางไปแต่งตั้งให้เย่อี้เป็นฉีหวางทันที เย่อี้เป็นขุนนางที่ไม่มักใหญ่ไฟสูงนักนะคะเขาให้ขุนนางนำตราตั้งกลับไปและไม่รับตำแหน่งฉีหวางแต่อย่างใด เยียนจาหวางยินดียิ่งนักที่เย่อี้ซื่อสัตย์ต่อแคว้นเยียน หากแต่ว่าเยียนจาหวางกลับโปรดปรานการเล่นแร่แปรธาตุเพราะปรารถนาจะเป็นอมตะตามความเชื่อของลัทธิเต๋า เมื่อกินยาที่เชื่อว่าเป็นยาอายุวัฒนะไปนานๆเข้าเยียนจาหวางจึงสวรรคตในเวลาไม่นานหลังจากนั้น องค์รัชทายาทได้ขึ้นครองราชย์เขามีนามว่าเยียนหุยหวาง เยียนหุยหวางผู้เคยถูกบิดาลงโทษเพราะเย่อี้ในใจจึงเกลียดเย่อี้ขึ้นมาทั้งๆที่เย่อี้นั้นไม่ได้ทำอะไรเลย เยียนหุยหวางจึงต้องการจะปลดเย่อี้อยู่ตลอดเวลา สายลับของแคว้นฉีได้กลับไปแจ้งให้เถียนตันทราบเถียนตันปิติยินดียิ่งนัก เขากล่าวกับเหล่าทหารว่าเยียนหวางสวรรคตแล้วเยียนหวางพระองค์ใหม่ทรงบาดหมางกับเย่อี้ เห็นทีจะเป็นโอกาสให้ฝ่ายเราได้ชิงดินแดนที่เสียไปคืนมาเป็นแน่ หลังจากนี้จะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นกันแน่ฟังพร้อมกันเลยนะคะ เถียนตันจึงเริ่มดำเนินการทันทีด้วยการใช้จารชนเขาส่งจารชนมากมายไปปล่อยข่าวในเมืองหลวงแคว้นเยียนโดยมีความว่า เย่อี้ต้องการที่จะเป็นฉีหวางมานานแล้วแต่เพราะได้รับความเมตตาจากเยียนหวางองค์ก่อนมากมายเลยไม่คิดทรยศ เย่อี้ได้วางแผนไม่โจมตีเมืองทั้งสองให้แตกเพื่อรอเวลาให้เยียนหวางองค์ก่อนสวรรคต บัดนี้เยียนหวางเสด็จสวรรคตแล้วเขาจะต้องตั้งตนเป็นฉีหวางเป็นแน่ เหยียนหุยหวางระแวงเย่อี้อยู่นานแล้วเมื่อได้ข่าวที่แพร่สะพัดทั่วเมืองก็หลงเชื่ออย่างสนิทใจ เขาจึงปลดเย่อี้ออกจากตำแหน่งแม่ทัพทันทีและให้ฉีเชี่ยมาเป็นแม่ทัพแทนเย่อี้ พอเย่อี้กลับมาถึงเมืองหลวงจี้เฉิงก็เกรงว่าเยียนหวางจะสังหารตนเองเขาจึงหนีไปอยู่ที่แคว้นเจ้า เจ้าหวางก็ทรงแต่งตั้งให้เป็นขุนนางระดับสูงทันที ฝ่ายฉีเชี่ยเมื่อมาถึงเมืองจีม่อเขาเปลี่ยนคำสั่งของเย่อี้ทั้งหมดแล้วให้เข้าตีเมืองจีม่อทันที ทหารเยียนโจมตีอย่างดุเดือดแต่ทหารฉีที่อยู่ในเมืองก็ต่อสู้อย่างเข้มแข็งกองทัพเยียนจึงไม่สามารถเข้าเมืองได้ ในใจเถียนตันมีแผนการอยู่แล้วอีกแผนหนึ่งนะคะวันรุ่งขึ้นจึงประกาศว่า เมื่อคืนข้าฝันเห็นเทพเจ้าแห่งสวรรค์ท่านมาบอกกับข้าว่าแคว้นฉีจะต้องรุ่งเรืองกองทัพเยียนจะต้องพินาศ เร็วๆนี้ท่านจะส่งเทวดามาเป็นอาจารย์ให้กองทัพเรากองทัพเราจะไปแพ้กองทัพเยียนได้อย่างไร เมื่อทหารฉีได้ยินเช่นนั้นจึงพากันกระซิบกระซาบกันว่าจริงหรือไม่ ทหารเลวผู้หนึ่งอ่านเจตนาของเถียนตันออกนะคะเขาจึงแอบไปเข้าพบเถียนตันเพื่อขอสวมบทบาทเป็นอาจารย์เทวดา ในวันต่อมาเถียนตันประกาศกับทหารทั้งกองทัพว่าตนเองได้พบกับผู้ที่มาเป็นอาจารย์แล้วและจึงเปิดตัวทหารเลวผู้นั้นในฐานะอาจารย์ หลังจากนั้นเถียนตันให้ทหารผู้นั้นใส่เสื้อผ้าสำหรับขุนนางชั้นสูงและนั่งเป็นอาจารย์อยู่ในกองทัพโดยให้ทหารเรียกว่าอาจารย์เทวดา ถ้ามีคำสั่งใดๆก็ตามต้องรายงานให้อาจารย์เทวดาทราบก่อนจึงจะดำเนินการได้ ทหารเลวผู้นั้นจึงแอบมาบอกกับเถียนตันด้วยตนเองว่าไร้ความสามารถจะเป็นอาจารย์เทวดาได้อย่างไร เถียนตันก็รู้อยู่แล้วนะคะจึงตวาดทหารผู้นั้นว่าอย่าพูดมากแล้วสั่งให้เขาทำตัวเป็นทหารเทวดาต่อไป จริงๆแล้วเนี่ยเถียนตันเล่นกับจิตวิทยาของคนสมัยโบราณนะคะเนื่องจากคนจีนในสมัยโบราณเนี่ยเชื่อถือในผีสางเทวดามากสุดๆไปเลยเขาจึงใช้ประโยชน์ในความงมงายของคนเหล่านั้นในการทำสงคราม เมื่อผ่านไปหลายวันเถียนตันก็ประกาศว่าอาจารย์เทวดาสั่งให้ข้ามาบอกพวกเจ้าว่าผู้ใดจะกินอาหารจะต้องวางเครื่องเซ่นให้บรรพบุรุษเสียก่อนจะได้รับการคุ้มครองช่วยเหลือจากสวรรค์ คนในเมืองต่างก็เชื่อเถียนตันนะคะก่อนจะกินอาหารจึงนำเครื่องเซ่นมาวางไว้นอกบ้านพวกนกที่อยู่รอบๆจึงพากันลงมากินเครื่องเซ่นเหล่านั้นมากมาย ทหารเยียนที่อยู่นอกเมืองได้ยินการปล่อยข่าวของเถียนตันว่ามีอาจารย์จากสวรรค์มาช่วยเหลือกองทัพฉีแล้วยังเห็นเหตุการณ์แปลกๆอย่างเช่นฝูงนกพากันบินลงไปที่เมืองจีม่อเหล่าทหารเยียนจึงพากันเล่าลือว่า กองทัพฉีมีสวรรค์คอยช่วยเหลือพวกเราเป็นศัตรูกับกองทัพฉีก็เท่ากับว่าเป็นศัตรูกับสวรรค์ด้วย เห็นทีครั้งนี้กองทัพเราจะพ่ายแพ้เป็นแน่ หลังจากนั้นไม่นานกำลังใจจะทำการรบของทหารเยียนก็หย่อนยานลงไปอย่างมาก เถียนตันเห็นแผนการแรกได้ผลอย่างงดงามเขาเริ่มใช้แผนการที่สองทันที เขาให้จารชนไปปล่อยข่าวว่าท่านเย่อี้มีใจปราณีกับชาวฉีมากจับได้ก็ไม่ฆ่าทิ้งชาวเมืองจีม่อจึงไม่เกรงกลัวถ้าตัดจมูกพวกเชลยทิ้งเสียพวกในเมืองจะอยู่ได้อย่างไร จะต้องยอมแพ้ในเร็ววันเป็นแน่ เมื่อฉีเชี่ยได้ยินเช่นนั้นจึงรีบรับสั่งให้ทหารเยียนไปตัดจมูกเชลยทั้งหมดตามข่าวลือ เมื่อทหารในเมืองได้ยินว่าถ้าสวามิภักดิ์แล้วจะถูกตัดจมูก ทุกคนจึงต่อสู้อย่างลืมความตายทหารเยียนเข้ามาตีเมืองเท่าไหร่ก็ตีไม่แตก เถียนตันยังไม่พอเท่านั้นนะคะตัวเขาเป็นเทพเจ้าแห่งการปล่อยข่าวจริงๆเขาส่งจารชนไปที่กองทัพเยียนเพื่อปล่อยข่าวว่าชาวเมืองจีม่อต่างมีฮวงซุยของบรรพบุรุษอยู่นอกเมืองถ้าถูกทหารเยียนทำลายทิ้งเสียเห็นทีพวกชาวเมืองจะเสียกำลังใจอย่างแน่นอน และก็เป็นอย่างที่เถียนตันคิดนะคะ เมื่อฉีเชี่ยได้ยินเช่นนั้นเนี่ยจึงสั่งให้กองทัพเยียนไปขุดศพบรรพบุรุษชาวเมืองขึ้นมาทำลายบ้างประจานบ้างบางส่วนก็เผาทิ้งทหารชีที่อยู่ในเมืองโกรธแค้นอย่างมากทุกคนต้องการเอาชีวิตของตนแลกกับทหารเยียนให้ตายกันไปข้างหนึ่ง เมื่อเถียนตันเห็นทหารชีต้องการจะรบราฆ่าฟันอย่างเต็มที่แล้วเขาเริ่มแผนการเผด็จศึกแคว้นเยียนทันที ในวันรุ่งขึ้นเขาให้พวกเศรษฐีไปที่กองทัพเยียนพร้อมข้าวของมากมายเพื่อกล่าวว่า ในเมืองนั้นไม่มีอาหารเหลืออีกแล้วต้องการจะสวามิภักดิ์ใน3วัน ถ้ากองทัพเยียนเข้าเมืองได้ขอให้ท่านแม่ทัพคุ้มครองพวกข้าด้วยเถิด ฉีเชียกับทหารเยียนเห็นดังนั้นไม่มีใครคิดว่าเป็นกลลวงนะคะทั้งนายทั้งบ่าวพากันเฉลิมฉลองทุกคนพักผ่อนไม่คิดจะป้องกันค่ายแต่อย่างใด ขณะเดียวกันเถียนตันสั่งให้ทหารไปนำวัวมาทั้งเมืองปรากฏว่าทหารรวบรวมมาได้1,000 กว่าตัวเขาสั่งให้นำผ้าสีแดงมาคลุมวัวเหล่านั้นทั้งหมดแล้ววาดลวดลายต่างๆบนผ้านั้น นอกจากนั้นยังสั่งให้นำมีดใหญ่มาผูกไว้กับเขาวัวทั้งหมดทั้ง1,000 ตัวอีกด้วย ในคืนก่อนวันที่นัดแนะว่าจะสวามิภักดิ์เถียนตันสั่งให้ทหารทั้งหมด 5,000 คนมาชุมนุมกันแล้วจัดงานเลี้ยงใหญ่ในเมืองกินข้าวกันให้อิ่ม ในขณะเดียวกันก็ให้ราษฎรเจาะกำแพงเมืองให้เป็นรูขนาดใหญ่ได้หลายสิบแห่งแล้วนำวัวไปอยู่ในแต่ละรูนั้น เมื่อทหารฉีกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเถียนตันสั่งให้เตรียมทำการรบทันทีทหารฉีทุกนายได้รับคำสั่งให้นำสี5สีมาทาที่หน้า หลังจากที่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเถียนตันสั่งให้นำหญ้าชุบน้ำมันมาผูกที่หางของวัวแต่ละตัวเหล่านั้นแล้วจุดไฟที่หางวัวทันที วัวทั้งพันตัวเกิดอาการคลั่งเมื่อหางถูกจุดไฟนอกจากนั้นผ้าที่คลุมพวกมันอยู่ยังเป็นสีแดงอีกด้วยพวกมันวิ่งออกจากเมืองอย่างรวดเร็วตามรูที่เถียนตันสั่งให้เจาะ พวกมันวิ่งไปที่ค่ายทหารเยียนที่อยู่นอกเมืองไปไม่ไกล ทหารเยียนไม่ได้มีการเตรียมตัวอะไรเลยนะคะทุกคนไม่ได้ใส่เกราะติดอาวุธเมื่อวัวทั้งพันตัววิ่งออกมาเช่นนั้นก็วุ่นวายสับสนอลหม่านวัวที่คลั่งถูกติดมีดไว้ด้วยทุกตัวเมื่อมันวิ่งกระแทกทหารเยียนคนใดทหารเยียนไม่ตายก็บาดเจ็บสาหัสจำนวนมาก เถียนตันเห็นกองทัพเยียนวุ่นวายเพราะวัวเพลิงจึงสั่งให้ทหารฉีบุกตามวัวออกไปทันทีทหารฉีทุกนายถือดาบเล่มใหญ่เมื่อเจอทหารเยียนที่ไม่ได้ใส่แม้กระทั่งเกราะและถืออาวุธทหารฉีจึงไล่สังหารอยู่ฝ่ายเดียว ตลอดเวลาที่ผ่านมาบรรดาทหารเยียนคิดว่ากองทัพฉีมีเทวดาลงมาช่วย ในตอนนี้เห็นทหารฉีมีสี่ห้าสีทาที่หน้าในเวลากลางคืนก็คิดว่าเป็นเทวดาทุกนายหวาดกลัวไม่คิดจะต่อสู้ ในเมืองจีม่อนั้นบรรดาราษฎรอย่างผู้หญิงเด็กและคนชราต่างช่วยกันตีกลองลั่นฆ้องอย่างหนักจนเป็นเสียงดังไปรอบเมืองจีม่อ ความตกใจกลัวเป็นสิ่งที่แปลกของมนุษย์อยู่แล้วนะคะเนื่องจากมันสามารถติดต่อกันได้ เมื่อทหารบางส่วนเกิดกลัวขึ้นมาจะส่งผลเป็นโดมิโนไปทั้งกองทัพ กองทัพเยียนจึงแตกหนีไปอย่างรวดเร็วทำให้กลายเป็นเหยื่ออันโอชะของทหารฉี บรรดาทหารฉีเก็บงำความแค้นที่ทหารเยียนทำลายฮวงซุยบรรพบุรุษมาโดยตลอดทุกวันต่างต้องการที่จะล้างแค้นพวกทหารเยียน เมื่อเจอทหารเยียนจึงฟาดฟันโดยไม่ไว้ชีวิต กองทัพเยียน 200,000 คนจึงแตกพ่ายยับเยินด้วยฝีมือของทหารฉีเพียงแค่ 5,000 คนเท่านั้น ฉีเชี่ยเห็นกองทัพของตนแตกยับเยินจึงรีบนั่งรถม้าหนีไปนะคะหากแต่ว่าฉีเชี่ยกลับพบกับเถียนตันโดยบังเอิญและได้ต่อสู้กัน ภายในไม่กี่เพลงเถียนตันใช้ทวนแทงฉีเชี่ยตายบนรถศึก กองทัพเยียนจึงถูกขับไล่ไปจากเมืองจีม่อตั้งแต่บัดนั้น เมื่อได้รับชัยชนะครั้งใหญ่แล้วเถียนตันจึงสั่งให้ปรับเปลี่ยนกระบวนทัพแล้วยกออกไปโจมตีหัวเมืองที่ถูกยึดครอง บรรดาหัวเมืองฉีที่สวามิภักดิ์เห็นกองทัพเยียนแตกพ่ายไปหมดแล้วจึงฆ่าฟันทหารเยียนที่อยู่ในเมืองจนหมดสิ้นแล้วเปิดประตูให้กองทัพของเถียนตันเข้าเมือง เถียนตันฉวยโอกาสตีกระหน่ำไปถึงเมืองหลินจือเลยนะคะแล้วก็เมืองอื่นๆตามไปด้วยปลดปล่อยเมืองทั้ง70กว่าเมืองที่ถูกยึดไปได้ทั้งหมด บรรดาราษฎรและทหารทั้งหลายเห็นเถียนตันมีสติปัญญาและมีความดีความชอบใหญ่หลวงด้วยทุกคนต้องการสถาปนาให้เถียนตันเป็นฉีหวางแต่เถียนตันกลับกล่าวว่า ข้าเป็นเชื้อพระวงศ์ปลายแถวที่เชื้อสายออกห่างจากวงตระกูลหลักมานานแล้วมีอาจจะตั้งตนเป็นหวางนอกจากนั้นฉีเซียงหวางยังประทับอยู่ที่เมืองจีข้าจะกล้าสถาปนาตนเองได้อย่างไร หลังจากนั้นไม่นาน เถียนตันจึงไปทูลเชิญฉีเซียงหวางกลับมาที่เมืองหลวงพร้อมศพของฉีมินหวาง ฉีเซียงหวางฝังศพบิดาตามประเพณีแล้วจึงเลือกวันมงคลออกว่าราชการ ในวันนั้นฉีเซียงหวางกล่าวกับเถียนตันต่อหน้าขุนนางทั้งปวงว่า แคว้นฉีเราประสบกับอันตรายเสี่ยงต่อการล่มสลายแต่ว่าในบั้นปลายนั้นแคว้นเราได้กำจัดผู้รุกรานและกลับมาสงบสุขอีกครั้ง ทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นความดีความชอบของพระปิตุลาทั้งสิ้นทั้งปวง พระปิตุลาเริ่มมีชื่อเสียงที่เมืองอันผิงข้าขอสถาปนาพระปิตุลาเป็นอันผิงจิ้นปกครองเมืองอันผิงพร้อมกับพื้นที่ศักดินา 10,000 ครัวเรือน แคว้นฉีจึงกู้ชาติได้สำเร็จด้วยสติปัญญาของเถียนตันนะคะอย่างไรก็ตามอำนาจแล้วก็อิทธิพลของแคว้นฉีเนี่ยกลับเสื่อมสลายไปอย่างถาวรหลังจากที่แคว้นฉีเริ่มใช้ยุทธศาสตร์อยู่กับตนเองไม่ยุ่งเกี่ยวกับความวุ่นวายภายนอก จนสุดท้ายแล้วแคว้นฉีจึงถูกทำลายอย่างราบคาบในสมัยของฉินอ๋องเจิ้งหรือว่าจินซีฮ่องเต้นั่นเอง ละค่ะทุกคนค่ะสำหรับในคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะอย่างที่เคยพูดไว้ในหลายๆคลิปว่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแบบด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ